จิ้งจอกเฒ่า ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียวดีกว่าแดง จิ้งจอกเฒ่าความเชื่อมั่น นักลงทุนยังไม่กลับมา ด้วย ติดหุ้น ติดดอยหุ้นกันหลายดอย ตอนนี้รอแต่หวังแต่หุ้นเขียวมากกว่าแดง ก็ถือว่าปราณีที่สุดแล้ว ตลาดหุ้นไทยจะบวกแรงได้ เมื่อเม็ดเงินใหม่ ทุนนอกไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นไทย คราวนี้ก็เล่น trading หุ้นเก็งกำไร แก้ขัดไปก่อน สาม หุ้น ดาวเด่น สาม หุ้นดาวเด่นในตลาด เอ็ม เอ ไอ แบบว่าเจ้าภาพไม่ธรรมดา ทั้ง เจ พี เอ อาร์ เค เอ็ม เอ จี ยู อาร์ โอ ซี เอฟ เอ อาร์ เอ็ม มุมมองของจิ้งจอกเฒ่าทุกช่องต่างมีวาระไม่บรร บี บี จี ไอ เหาะ บี บี จี ไอ เหาะมาแล้ว สาม วัน สาม คืน จิ้งจอกเฒ่าเห็นแล้วก็ได้แต่มองน้ำลายไหล วันนี้มองต่อไป เพราะใจไม่กล้าตามกลัวเจอคมมีด โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม